เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับในระหว่างเตรียมใช่ไหมฮะ
ขอเวลาเตรียมแป๊บเดียวนะครับ พร้อมแล้วทางนั้นปรบมือต้อนรับดังๆครับ
เอ่ย กล่าวถึงปูเนาสาวพริตตี ว่ากล่าวถึงปูเนาสาวพริตตี อยู่ในตระกูลอัปรีจันไร ว่าอยู่ในตระกูลอัปรี จันไรทุกวันมีสุขเสียเต็มทีว่าทุกวันมีสุขเสียเต็มที นั่งนอนแหกสบายใจ แหกหวีค่ะ ว่านั่งนอนแหกหวี สบายใจอยู่บนโฟร์ซีซัน สวรรค์ชั้นเจ็ด ว่าอยู่บนโฟร์ซีซัน สวรรค์ชั้นเจ็ด แอบนัดกันมา สบายใจ เรามากินเป็ดกันเถอะค่ะ เป็ดอร่อยไหมคะพี่
อร่อยมากจ้ะน้อง
เป็นไง
แต่พี่ได้กลิ่นอะไรกลิ่นมันตุ่ๆนะ
กลิ่นเป็ดนะคะ
ไม่น่าล่ะ หอมเหมือนศพเลย
ชมเหรอคะ Thank you three times ว้ายอะไรจ๊ะ ลูกเจี๊ยบ อะไรจ๊ะลูกเจี๊ยบอุ้ยตายแล้วลิซซี่ อุ้ย อันนี้ปึ้งเหาหิว
เผาหิวแปลว่าอะไรจ๊ะน้องปู
ก็ดูศีรษะสิคะ แหม ดูสิอย่างเงี้ยเหามันหิว
เจ๊ปูค่ะ
จ๋า
ก่อนอื่นขอสวัสดีปีแสบหูก่อนค่ะ
อุ้ยจ้า
เจ๊ปูค่ะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะนะคะตอนนี้
ทำไมจ๊ะ
อุ้ยอีพวกอีแก๊งอะไรดอกไม้เหล็กอีขนนกอะไรมาเป่านกหวีดไล่เจ๊ปูแล้วค่ะ
อะไรไหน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 อยู่ไหนกันอยู่ไหน
นี่ไงเจ๊ปูค่ะดูเลยค่ะ ว้ายว้าย ว้าย ว้าย
เฮ้ย
อีปูอีจัดเงาว้าย ออกไปว้าย เอาไป
อาจารย์เสรี
มีใครด้วยแค่น่ะ
เอิงเออเอิงเออชะเอิงเออชะเอิงเอย
เฮ เอาเฮเฮ
ออกมานี่อีปูเน่าออกมานี่อีปูเน่าเงินขายข้าวกูอยู่ไหน
เฮ เอาเฮเฮ
มึงเขมือบไปเกือบหมดแม้มึงเขมือบไปเกือบหมดอีใจคดกินคำใหญ่
คำเล็ก
มาลอยหน้าตาเหลือกมาลอยหน้าตาเหลือกกินข้าวเปลือกจนข้าวปลาย
ว้ายมันกินทั้งหมดเลยเนี่ย
พอจับได้ไล่ทันพอจับได้ไล่ทันหน้าด้านอีชิบหาย
ด่ากินกันทั้งหมดเลย
ต้องยัดรูปูด้วยค่ะแกรบมันต้องยัดรูปูด้วยแกรบเอาให้มันแสบถึงลำไส้
เฮ เอาเฮเฮมันยัดรูปูกันด้วยกระแหลบกันยัดรูปูกันด้วยแกบเอาให้มึงแสบถึงไส้เฮ เอาเฮเฮ
เอาข้าวเน่ามากลบหน้าเอาข้าวเน่ามากลบหน้าหมักเป็นปลาร้าส่งไปดูไบ
เอาเฮเฮ
หมักเป็นปลาร้าส่งไปดูไบอีปูเน่าโกงข้าวชาวไทยอีปูเน่าโกงข้าวชาวไทยต้องจับมึงไปไทยนาเอ่ย
โอ้ ยนาเอ้ยอีปูเน่าโกงข้าวชาวไทยอีปูเน่าโกงข้าวชาวไทยต้องจับมึงไปไทยนาเอ้ยโฮงเอ้ยนาเอ้ยโกงชาวไทยโกงชาวไทยต้องจับมึงไปไทยนาเอ้ย
เงอเงอชะเออเงอเงอชะเออเงย
เฮ เอาเฮเฮ
อะไรกันกันนักกันหนาอะไรกันกันนักกันหนามาพูดจาก้าวร้าว
เฮเอาเฮเฮ
เจ๊ปูไม่รู้เรื่องเจ๊ปูไม่รู้เจ๊ปูเป็นคุณหนู
โอ้อีปูเน่า เอาเฮ
เขาเป็นคุณหนู
เฮว่าดัดจริตดีดดินแม้ดัดจริตดีดดินทั้งโกงทั้งกินและอีงูเห่า
เอาเลย เฮ เอาเฮเฮ
ปากปลาใสน้ำใจเฉือดคอปากปลาใสน้ำใจเฉือดคอรับหลังก็ล่อกันจนเหม็นคาว
เฮ เอาเฮเฮ
รับหลังก็ล่อจนเหม็นคาวชาติกาลีอีกาขาวว่าชาติกาลีอีกาขาวเกิดจากเหล่าโคตรโกงเอ่ย
มันชมเจ๊ค่ะว่าเป็นกาขาว
โฮงเอ้ยโกงเอ้ยชาติกาลีอีกาขาวชาติกาลีอีกาขาวเกิดจากเหล่าโคตรโกงเอ้ยหงเอ้ยโกงเอ้ยอีกาขาวอีกาขาวว่าเกิดจากเหล่าโคตรโกงเอ้ย
โอ๊ยมันด่าทั้งโคตรเลยอะ
ทำไงดีล่ะท่าน
ทำไงดี
อีน้องอีน้องมาเพ่มาเพ่มาหาพี่มาน้องมา
ท่านหนีเถอะท่าน
มันเรียก
คนเมืองตอยกันอย่าดัดจริต เฮ้ย
อ้าว
อีจัดเงา
ดูมันด่าแต่ละคำ
เอิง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 เฮ้ย
เฮ เอาเฮเฮ
ว่ามาทางนี้อีปูเน่ามาทางนี้อีปูเน่ากูจะเอาน้ำยางลดหน้า
เฮ เอาเฮ
น้ำยางเหรอ
เฮ
อีซกมกยางตกต่ำอีซกมกยางตกต่ำจะเอาหัวตำกับต้นพารา
เฮ เอาเฮเฮ
เอาหัวตำต้นยางพาราว่ายิ้มสะแยะมันแบะขายิ้มสะแยะว่าแบะขาว่าหน้าหนากว่าคอนกรีตเอ่ย
โกงเอ้ยกีดเอ้ยว่ายิ้มสะแยะ
คอนกรีตคืออะไรอะรู้จักแต่คอนกรีด
ยิ้มสะแยะแบะขา
มึงมาจัดเงาขอนกรีดบ้านปองมีอีกแอ๊ก
อย่ากีดเอ้ย
ไว้ เอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเออชะเอิงเอิงเอย
เฮเอาเฮเฮ
ราคายงราคายางราคายงราคายางชิบหายก็ช่างกูไม่สนใจ
เอาเฮเอาเฮเฮ
ในหัวกูมีแต่จะกู้จะกู้ในหัวมีแต่จะกู้จะกู้
เอามาใส่รูพวกมึงหรือไง ในหัวมีแต่จะโกงจะโกงในหัวมีแต่จะโกงจะโกงเอามึงใส่โลงมึงหรือไง
โอ้ใส่โลงเลยเหรอ พูดมากแล้วปากตะไคร้พูดมากปากตะไคร้
เอามานี่ไผ่มึงเอ้ยหงเอ้ยมึงเอ้ยมึงพูดมากมันปากกันไกลพูดมากว่าปากกันไกลเอามานี่ไผ่มึงเอ้ยหงเอ้ยมึงเอ้ยอีปากกันไกล
ทนไม่ได้แล้ว
นี่ไผ่มึงเอ้ย
เออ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 
โอ้เอาเฮ้เฮ้
ขอโพย
เอา
โอ้ อีนี่ย่าอย่างเขามีโพย
เออต้องโวยตลอดจะไดนี่
โอ้
เออ
ดัดจริต
เออเออเออจะเออจะเออเอย
เฮ้เอาเฮ้เฮ้
จะเอาอย่างนี้เชียวหรือ เห็นใจหน่อย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ที่จะยืนก็แทบไม่มีที่จะยืนก็แทบไม่มีถอยจนไม่มีที่จะถอย
เอาเฮ้ยเฮ้ย
บีบน้ำตาทำท่าสำออยบีบน้ำตาทำท่าสำออยแล้วเดินหน้าลอยเอ่ย
เอ้ยลอยเอ้ยว่าบีบน้ำตาทำท่าสำออยแล้วบีบน้ำตาทำท่าสำออยแล้วเดินลอยหน้าเอ้ยหงเอ้ยว่าลอยเอ้ยอีสำออยอีสำออยแล้วเดินลอยหน้าเอ้ยอีน้องมาเพ่ไม่อยากเจ้าบ่มีที่จะถอยละกา
ใช่
เดี๋ยวพี่จะช่วยกันถอยนะถอยหมอนมันถอยหมอนมัน
อย่าเข้ามานะเว้ย
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้เหลืออยู่กระจุกเดียวแล้วค่ะ
เอ้ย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 แล้วพรุ่งนี้กูจะไปเมืองเพชรแล้วไปซื้อเอาเบ็ดสัก7-8 อัน
เอามาทำไรเอามาทำไร
กูจะไปเมืองเพชร
ไปซื้อเอาเบ็ดสัก7-8 อัน
ว่าเกี่ยวปากกระชักสี เกี่ยวปากกระชักสีให้ปูคนเนี้ยหายคันหายคัน
เอ้ยเอ้ยเออ
กูใช้สีมาก
พรุ่งนี้กูจะไปเมืองกรุงจะไปซื้อท่อนซุงสัก2-3 อัน
ฮะ
เอามาทำไร
เหรอ
จะไปเมืองกรุงจะ
มาทำไร
สร้างบ้านสร้างบ้าน
เอามาทิมทิมเย่เย่เอามาทิมทิมเย่เย่ให้ปูต่อไหลหายค่ะ
ทำไม
สต๊อกก่อนสต๊อกก่อนช้าช้ายายแก่เอาชัดชัดไปเลย เอ้ยเยอะเออเงยอะไรเอ้ยเยอะเออเงยพรุ่งนี้จะไปลอนดอนและจะไปตัดบอลที่เยอรมัน
ไปไกลเนาะ
ไปตัดบุกและที่เมืองลอนดอนและจะไป
เดี๋ยวจะตายคาเครื่องบินก่อนนะมึง
เยอรมันเอามาตำตำทิมทิมเอ้ยเอามาตำตำทิมทิมให้อีปูแหกกิม
เอ้ยเอ้ยสตอบัลแหลตั้งแต่ในทองเลยดอก
อีปูตอแหลตั้งแต่ในทองอีปูดอกทองตั้งแต่ในคัน
อยู่ในกระด้งมึงยังหัดกระเด้งอยู่ในกระด้งมึงยังหัดกระเด้ง
อีปูโกงเก่งตั้งคันตั้งคัน
มันชมมันชมมันชมกู
มันชมท่านใช่ไหมครับ
หน้าด้านเป่านกหวีดกันแล้วอย่างกันแล้วมาไป
เฮ้ยกูไม่เจ็บ เอ้ยเออเอ้ยเอ้ย
สู้มัน
กูลืมโพย
เปิด
เป็นในอย่างเราต้องใช้โพยตลอด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูจะเลวกูจะชั่วกูไม่กลัวกูหน้าด้าน
ก็มึงเลวก็มึงชั่วมึงไม่กลัวเพราะมึงหน้าด้าน
กูมีแรงถีบจากทักษิณ
กูมีแรงถีบจากทักษิณกูจะโกงกูจะกินอีก2 ล้านล้าน
เอ้ยเอ้ยอีชาชั่วเงาหัวหายอีชาชั่วเงาหัวหายอีพวกไว้ร้ายและขายชาติล้างผลาญ
ชาชั่วเงาหัวหาย
อีไวร้ายขาย
ชาติล้างผลาญ
ที่มึงเนละคุณต้องขังคุก
มึงเนละคุณต้องขังคุก
ไปแน่นอกให้สนุกละทุกคืนทุกวัน
เอ้ยเออเออเออเอยเอ้ยเออเออเออ
เอ้ยพรุ่งนี้กูจะไปดูไบไปฟ้องเจ้านายให้มาฆ่ามันพรุ่งนี้กูจะไปดูไบไปฟ้อง
ไปทำผมมึงเหรอ
ให้มาฆ่ามัน
แล้วกูไปต่อที่เขมร
ไป
ต่อที่เขมรไปฟ้องพ่อดูให้ไปฆ่าพวกมัน
มึงจะฟ้องคุณเซนเหรอ
เออจะฟ้องคุณเซนฆ่าพวกมึงให้หมดเลย
เอาหยุดหยุดหยุดแต่อีเรื่องมันจบมึงจะไปมาไปอีปูไปมึงจะออกบ่ออก
ไม่ออก
พวกเฮากลัวก่อน
ไม่กลัว
สู้ก่อน
สู้
ออกไป
ไม่ออก
ออกไป
ไม่ออก
จับมันจับมัน จับมันจับมันน้องจับมัน จับมันอีตัวหางกันเนี่ย เอาแต่อีบ่ได้จบกันแน่วันนี้ ไปจับมันเลยจับเอาอีตัวนี้ก่อนจับมัน อีปูมึงเอ๋ย
เออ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 ละเออเอย
เฮ เอาเฮเฮ
เรื่องราวเร่าร้อนต้องหยุดก่อนแล้วลากัน
เฮ เอาเฮเฮ
โปรดติดตามตอนต่อไปเวทีไหนเชิญไปทางนั้น
เฮ เอาเฮเฮ
ลาดพร้าวก็มีเวที ลาดพร้าวก็มีเวทีพรุ่งนี้เราพบกัน
เฮ เอาเฮเฮ
พรุ่งนี้เราพบกันขอให้กำลังใจทุกท่านให้กำลังใจทุกท่านให้ฝ่าฟันชนะเอ่ย
โฮงเอ้ยชนะเอ้ยขอให้กำลังใจทุกท่านให้กำลังใจทุกท่านให้ฝ่าฟันชนะเอ้ยหงเอ้ยชนะเอ้ยว่าทุ ท่านว่าทุกท่านฝ่าฟันชนะเอ่ย
โอ้โหปรบมือดังๆหน่อยครับพี่น้องครับอย่าเพิ่งลงได้ไหมครับอย่าเพิ่งลง นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ต้องแนะนำอีกทีนะครับพี่น้อง เป็นการแสดงเพลงทรงเครื่องเรื่องวัยใสไล่โจรจากคณะลูกแม่ใสหัวใจรักชาติจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับพี่น้อง แล้ว เมื่อกี้ใครหามรางวัลมาตรงนี้ยังอยู่ไหม ยังดูไหมรางวัลเมื่อกี้ เอามาให้ปูเน่าหน่อยได้ไหม ประหลัดขิกเมื่อกี้เอาไปไว้ไหนแล้ว
รอ
เอาละครับก็เป็นการแสดงที่สนุก
ถือว่าสุดยอด
สุดยอดฝึกกันมานานไหมครับ เมื่อวาน วันเดียว
ประโยคแรกก็ชอบแล้วคุณถนอม
ครับ
ออกมานี้อีปูเน่ามึงเอาเงินขายข้าวของกูไปไหนใช่ไหม จำแม่นเลย
โอ้เวทีไหนนะจะเชิญคณะ จากหอการค้าไปห้าแยกลาดพร้าวอนุสาวรีย์ชัยปทุมวันอโศกสวนลุมพี่น้องเรียกใช้บริการได้เลยและเจอกันอีกแน่นอนขอเสียงปรบมือดังๆให้อีกครั้งครับ
พี่น้องครับขอบคุณครับ
สุดยอดสุดยอด
นี่
โอ้ อ๋อ เวทีอโศกจองแล้วครับคุณณัฐพลทิพย์สุวรรณบอกว่าขอไปอโศกต่อเลยวันพรุ่งนี้
อย่าลืมอนุสาวรีย์ชัยเด้อ
สุดยอด